ครับก็พบกับ ป๋าดาก Official อีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วก็จะเป็น กิ่งที่ตัดออกมาจากลำต้นนะครับเราก็ เก็บรวบรวมกระถางเล็กกระถางน้อยได้มาเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบ แล้วก็เรามีกิ่งอยู่เท่าไหร่ สอง สามสี่ห้าหกพอดี พอดีครับพี่น้องเล็กบ้างใหญ่บ้างคละเคล้ากันไปไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ปลูกเพื่อการค้าเราปลูกเพื่อดูความสวยงามถ้าเพื่อนฝูงมาขอ ก็ยินดีนะครับ นี่เราก็จะ ได้กระถางเล็กกระถางน้อยมาหกใบพอดี ดินลงไป ดินลงไป เอาเอาเอา ทำไมมัน หกเลอะเทอะเหลือเกินล่ะเนี่ย ครับ อ๋อตรงนี้ขาด ก็ กระถางเล็กกระถางน้อยใส่กันเข้าไป เพื่อที่จะ ชอบต้นนี้มากเลย ดูดิครับดูรากเขา ชอบมากเลยแล้วใบกิ่งเขาไม่ไม่เหี่ยวนะ แต่กิ่งพวกนี้ จะจะเหี่ยวเหี่ยวหน่อยนึงแต่แต่กิ่งเนี้ย ดูสิลำต้นกิ่งเขายัง ยังสดชื่นเนี่ยสวย ครับ ถือว่าสวย ดินใบก้ามปูนะครับใช้เป็นดินใบก้ามปูแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรก็ใส่นั่นเลยครับไม่ต้องไปซีเรียสหรอกเรื่องดินเรื่องเดิน มีอะไรก็ใส่เข้าไป แต่ว่า ถางเล็กกระถางน้อย ใส่เข้าไป อันนี้ก็จะใบใหญ่หน่อยนึง หมดพอดีดินหนึ่งถุง ป๋าดาก Official ไม้ประดับ กำลังเริ่มทำ ลองดูครับ ที่จะเสียเวลาหน่อยก็คือการ ชำกิ่งเพื่อที่จะให้ได้รากแล้วก็ได้ลำต้นหรือเง่าหรือโขดแบบนี้นะครับก็จะใช้เวลาหน่อยประมาณสักเดือนกว่าๆเกือบเกือบสองเดือน ไม่เป็นไร เราไม่รีบ ไม่เป็นไรเราไม่รีบ เอา ทั้งใดละไปอิน อี มันยังไงหรือ ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ก็จะเป็นทางนี้แหละพี่น้องเอ๋ย ใจเย็น เอา เอา อืม ก็ว่าพี่น้อง นี่ เป็นไหน นี่ลงไป กระถางนี้น่าจะเป็นกระถางปลูกอะไรสักอย่างรูเยอะ ด้านข้าง จำไม่ได้แล้ว ปลูกกล้วยไม้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยกวาด โอเคครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก กระถางของเราเรียบร้อย รดน้ำสักหน่อยนึง เพื่อความชุ่มชื้น โอเคครับ อยู่บ้านบางทีก็ ต้องมีเรื่องที่จะต้องทำมั่งเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะให้ ร่างกายได้เคลื่อนไหว นะครับเพื่อที่จะให้ร่างกายได้เคลื่อนไหว สำหรับผู้สูงอายุนั่งๆนอนๆมากเกินไปก็ไม่ดี นั่งก็เหนื่อยนอนก็เหนื่อย ไม่รู้จะทำไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอะไรที่มันรีแลกซ์ ร่างกายให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวให้ได้เหงื่อได้ออกหน่อยนึงมันก็จะ ไม่รู้นะเขาว่าดีต่อสุขภาพก็ดีต่อสุขภาพนะ เขาว่ามาเราก็ว่าไปนะครับอ้าวปลูกกันดีกว่า เอาอันนี้ เดี๋ยวค่อยรดเดี๋ยวค่อยรดมาอีกรอบมันน่าเปียกไม่ถึง ความชื้นไม่ถึง กดให้แน่นๆหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อว่าต้นเขาจะได้ไม่ขยับเวลาโดนลมโดนฝน ก็หากิ่งใหญ่ๆลงกระถางใหญ่แล้วกัน นะครับ กิ่งเล็กๆก็ค่อยเอาลงกระถางเล็กๆนั่นก็ จะได้โอเค อันนี้น่าจะลงกระถางใหญ่นี่เลย ลึกๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่าต้นต้นเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็สูง นี่ เอ่อ กิ่งนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ นะครับสวยงาม นี่ผมตัดปลายลงมาชำนะครับน่าจะเป็นต้นนี้มั้งที่ผมตัดปลายลงมาชำน่าจะเป็นกิ่งนี้นะครับ ก็กิ่งเขายาวมากก็เลยก็เลยต้องตัด อือหือราก สุดยอดคุณเอ้ย เอ้าโอ้นี่กิ่งหนึ่ง กิ่งนี้เราก็จะ ก็พอๆกันนะครับพี่น้อง เราก็ลงกิ่งเราลงกระถางนี้เลย นี่ กิ่งนี้ก็สวยนะครับ ก็ถือว่าสวย
รู้ชอบรู้จบ อ่า อ่า ทำการบ้านกันเถอะ
ครับ กิ่งสุดท้าย กิ่งที่หก ลงกระถางเล็กๆกัน เล็กกว่าเพื่อนก็ลงกระถางเล็กก็แล้วกัน โอเคครับสำหรับการชำกิ่ง แล้วก็ใบ กวักมรกตเขียวแล้วก็กวักมรกตดำซึ่งมีอยู่สามใบสี่ใบ ก็ เสร็จสิ้นไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณสำหรับใครที่เสียสละเวลาเข้ามาดูนะครับก็ขอขอบคุณมาก กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจยิ่งที่ดีเลยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ